อ่ะมาข้อสิบเอ็ดครับอันนี้คือ operation operation นะครับเขาให้ A สามเหลี่ยม B เนี่ยในข้อนี้นะหมายถึงสองคูณ A คูณ B หารด้วย A ลบ B ก้อนมือมาก้อนนี้ครับทำสองขั้นตอนครับ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว M สามเหลี่ยมสิบสองเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ หาค่า M ให้ได้ก่อน ที่เหลือก็แทนค่าไปแล้วก็จบแล้วนะครับมา เรามาแก้สมการตรงนี้ เพื่อหาค่า M กัน ทุกคนนะครับครูแทนค่า operation ครับตรงนี้เข้าไปเลยครับ ไหนช่วยบอกคนหน่อยว่าห้าสามเหลี่ยม M เนี่ย เฮ้ย ไม่ work ไม่ work ตอนนี้คุณยังไม่ work เอางี้นะคุณมองตัวนี้ครับ เป็นก้อนก้อนหนึ่งไปก่อน นะมองไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัว A ไปก่อนอ่ามองไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัว B ไปก่อน จะโอเคกว่า ถ้าคุณไปกระจายตัวนี้ก่อนนะครับแล้วไปกระจายที่เหลือทีหลังเนี่ย มันดูรุงรังมากเลย โอเคนะอ่ะมา มองตัวนี้คือตัว A คือก้อนหนึ่งมองนี่คือตัว B คือก้อนหลัง เราแทนค่า operation ครับ มันจะกลายเป็น จะกลายเป็น สอง คูณหน้าคูณหลัง ถูกไหม ทุกคนครับสองคูณหน้าคูณหลัง ครูเขียนเป็นอย่างนี้ พวกเราจะงงไหมครับ สองคูณหน้าคูณหลังไม่งงนะเอาสองคูณสิบสองไปยี่สิบสี่ไปเลยนะแล้วแปะแปะไว้ข้างหน้านะครับอ่าและข้างล่างครับข้างล่างก็ส่วนด้วย A ลบ B นะ ไอ้ก้อนนี้ นะครับลบกับสิบสองนี่โอเคครับ นะ เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ทุกคนครับเรามองตัวนี้นะครับเป็นก้อนก้อนหนึ่ง อย่าตกใจนะครับมองเป็นก้อนก้อนหนึ่งแล้วกันนะครับ ครูย้ายตัวนี้ ขึ้นไปคูณ นะครับมันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ของไอ้ก้อนก้อนนี้ ลบกับ สิบสอง สองร้อยสี่สิบสี่ใส่ศูนย์ไปอีกตัวหนึ่ง อ่ะ เฮ้ยเลขมันเยอะเกินไปว่ะ ดูไม่ก็ชอบจังเลย นะครับ ตัดทอนได้ไหมเนี่ย ตัดได้ไหม ตัดได้ไหม ตัดได้ดิ เอายี่สิบสี่หารก่อนดีกว่าง่ายดีครับอ่ะเอายี่สิบสี่หารครับได้กี่ครั้งครับ ห้าครับโอเคครับตัดทอนกันนะ ยี่สิบสี่ตัดทั้งซ้ายและขวาของสมการ อย่างนี้ดีกว่า ดูกระชับกว่า นะครับฉะนั้นขอแก้ตัวนี้ใหม่นิดนึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ขอเป็นห้าพอนะครับเพราะตัดทอนแล้ว อ่านะครับอันนี้ขอแก้นิดนึงนะ เมื่อกี้ลืมสังเกตว่าเลขมันตัดทอนได้ มันคิดเลขเยอะเกินไปคุณไม่ชอบ เอาสิบสองไปคูณห้าด้วย กลายเป็นหกสิบครับ อ่านี่ไง เลขกระชับลงแล้ว ฝั่งซ้ายนะครับลอกมาครับจะเหลือแค่ห้าสามเหลี่ยม m แค่นี้เอง ทุกคนครับ ก้อนนี้ย้ายเป็นลบ เหลือกี่ก้อน เรามี เหลือสี่ก้อนอ่าเรามีห้าก้อนไงย้ายตัวนี้ไปลบ เหลือ ใช่ครับเหลือสี่ก้อนครับแล้วย้ายหกสิบนะครับลบอยู่ไปบวก สรุปสรุป ไอ้ก้อนเนี้ย มีค่าเท่าไหร่ครับ ย้ายสี่ไปหารครับ สิบห้าครับ ยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับอ่าตรงนี้ครับ คุณจะหาค่า m ก่อนนะ หาค่า m ก่อนนะ ใช่ครับเอาตัวนี้ครับไปแทนค่าอันแรกเหมือนเดิมครับ อ่ะมา สอง สอง เอ บี สองคูณห้าคูณ m ก็เป็นสิบ สองคูณห้าคูณ m ก็เป็น สิบ m ข้างล่างห้าลบ m อ่าแล้วแก้ต่ออีกครั้งหนึ่ง ก็จบในข้อนี้ครับ อ่านะครับ เฮ้ยตัดทอนก่อนดีกว่าง่ายดี เอาห้าตัดดีกว่า นะครับ ห้าหารทั้งสองข้างของสมการ ใช่ใช่ครับเอาตัวนี้ครับไปคูณครับ นะครับก็จะกลายเป็น สอง เอ็ม เท่ากับ สิบห้าลบ สาม เอ็ม ย้าย สาม เอ็ม อ่าย้ายมาบวกนะครับเป็น ห้า เอ็ม ก่อนเนอะ ข้อนี้สรุปนะครับ m ก็คือสามครับนั่นเองครับเอาห้าไปหารนะครับ ใช่ m คือสาม ยังไม่จบแทนค่า คำถาม อ่าสามสิบสองตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ ก็เอาอ่าโอเคครับ นะอ่าโอเค เอาสองคูณสามคูณสิบสอง หารด้วย สามลบสิบสองจบ เฮ้ยเพิ่งนะ โอ้ข้อนี้คุณพิมพ์ตัวเลือกมาผิดนี่หว่า นะครับ เออจริงด้วยนะ โอเค ไม่หรอกจริงแล้วข้อนี้คุณพิมพ์โจทย์มาผิด ตรงนี้ครับ มันคือ ตรงนี้ครับมันคือสองครับ อ่าแต่ไม่ไม่อะไรไม่ ไม่อะไรมันเอ่อถ้าเราแก้เป็นสองตัวเนี้ยจะตรงกับช้อย แต่พอดีเราเขียนมาแล้วไม่เป็นไรครับเราทำไปเลยแล้วตอบ แล้วตอบตัวเลือกห้าไปเลยครับไม่เป็นไรครับ อ่ะโทษทีไปดีข้อนี้พิมพ์โจทย์ผิดคุณลืมบอกให้เราแก้ ลืมลืมไม่เป็นไรตอบตัวเลือกห้าไปเลย อะไรนะ <laughs> ใช่ครับพิมพ์หนึ่งเกินมาตัวหนึ่งแต่ไม่ช่างมันช่างมันตอบไปเลย <laughs> อ่ะจะแก้โจทย์หรือหรือว่าจะแก้เป็นตัวเลือกห้าเอาไง แก้โจทย์เหรอแก้โจทย์นะอ่ะแก้แก้โจทย์ครับอ่ะสรุปนะครับ ไปพิมพ์โจทย์มาผิดแหละ ครูพิมพ์ครูพิมพ์หนึ่งครูพิมพ์หนึ่งเกินมาตัวหนึ่ง นะครับนะ อ่ะสรุปครับ เอ่อเอาใหม่นะตอนนี้คือมันคือสองนะ อ่าลบหนึ่งออกไปเลยครับ คำตอบตอบ ตอบสิบสองนั่นเองครับ โอเคนะครับพอดีโทษทีพิมพ์โจทย์พิมพ์หนึ่งเกินมาตัวหนึ่ง นะครับ อ่ะ